ดีจ้าทุกคนวันนี้ครั้นเราก็จะมารีวิว
มายากลเหรียญหาย
ใช่
ใช่ไหมคะ
มัมบี้มัมบี้เอาเหรียญเข้าไป
วางไว้ตรงนี้นะ
เอาความเลยค่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรนะ ดูก่อน อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
บัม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 
อ่ะเคาะหน่อยเคาะหน่อย โอเค หายไปแล้วว่ะทุกคน มันไม่ออกมาด้วย ไม่มีอะไรออกมานะทุกคน อีกทีไหมอีกทีไหม เหรียญจะออกมาไหมอ่ะ ไม่ยอมออกมา ทำไงอ่ะ เหรียญหายไปแล้ว ไม่ออกมา โอเค
นี่นะคะเราจะทำให้ออกมาเลย
จะออกมาไหมนะ ไม่ออกอ่ะทุกคน มันหายไปจริงๆแล้วล่ะ พวงโอบออกมาได้แล้ว เหรียญน้อย ออกมา หายไปแล้ว ทำไง ทำไงรู้ปะ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันมีแบบนี้ มันมีแบบนี้ มีอุปกรณ์ทั้งหมด3ชิ้นสีม่วง 3ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มันจะมีใหญ่กลางเล็กค่ะ
เราต้องเอาไอ้เจ้าเนี่ยไปประกบกัน นี่คือการหลอกตานั่นแหละ แล้วก็เอาเหรียญไปวางไว้บนนี้ แล้วก็เอาไอ้นี้ไปครอบ พอครอบเสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอ้เจ้าฝาตัวใหญ่อ่ะ มันจะยังคงล็อก เอาไว้ คือถ้าเป็นมายากลจริงๆอ่ะ เขาก็คงไม่ให้ พยายามไม่ให้เห็นไอ้ตรงนี้แหละ มันจับสังเกตได้ แต่เราก็ให้มันรู้นะว่าทริคมันคือแบบนี้ คือมันเคาะยากเพราะมันไปล็อกกับพลาสติกตัวนี้นะคะ มันเหมือนมันมีล็อกกันนิดนึงอ่ะ แต่ไม่ได้อะไรมาก มันยังอยู่ โอเค
ง่ายๆ
ก็เหรียญหายนะ โอเค อีกทีนึง ดูนะ ชึบ หายไปแล้ว บายบาย